ขึ้นจากโลมมาได้ครับ ทำความสะอาดกันก่อน ก่อนจะลุยต่อ รถเกี่ยวข้าวประทีปพัฒนาการช่าง 2018 จากสุพรรณบุรี อยู่ที่บ้านท่าแห่ ตำบลของชัย อำเภอของชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ล้างเสร็จเดี๋ยวลุยต่อครับ นี่ครับพระเอกของเราครับรถวิน ฝั่งนี้กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องครับ ของแซ่บมาอีกแล้วครับ พ่อครัวหัวป่า ช่างมิง
ครับ
ได้เมนูยัง
นี่
โอ้
พี่น้อง มาตั้งที่ต้องกินเนี่ย
อาหารเสืออาหารสิงโตมาอีกแล้ว
หวานโพด
ส่วนช่างต๋องบอกลาครับวันนี้กินกล้วยก็พอแล้ว ได้ข่าวว่า หลวงพี่บอยสึกแล้วแม่นบอ
สึกแล้วครับเมื่อวานเนี่ย
โอ้เป็นไอทิดบอยแล้ว
ไอทิดบอย
ไอทิดบอยนะ
ไม่ไหว
แล้วทำไมไม่เอามาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันครับงานหน้า
ส่วนยังมือเศร้า
งานหน้าเจอกันแน่นอนนะ
แน่นอนครับ
นึกว่าจะแบบ เปิดตำนานไอทิดบอยจะหน่อย
ก็จะได้ดิบล้วน
ตั้งแต่มื้อนั้นหมอได้ใส่งานบ่ก่อ
บ่
เครื่องทำน้ำอุ่นช่าง
นี่
น้ำอุ่นบ่ได้ใช้งานเลยเป็นหมันละหมอ
เตรียมตัว ประกอบอาหารแล้วครับ มีซอยจุมีอะไร ส่วนฝั่งของตู้แอร์ ฝั่งนี้ก็ล้างอยู่
เห็นผักแพ้วเพิ่นบอก
ล้างเสร็จลุยต่อนะครับ ช่างอุ้ยก็จะดู
เพิ่นบอกอยู่
การเกี่ยวจนเสร็จนะครับ
เห็นตับหวานแล้วน้ำลายแตก
ฮะยังเกาะ
เห็นตับหวานแล้วน้ำลายแตก
เตะ
ว่ามันข่อยเป็นปอบเหรอตี
ใจเย็นเถ่าใจเย็น
ข่อยเห็นตับหวานแล้วข่อยสั่นแหม
สด สดสดบอสั่งหมิงเต้นดึกๆเลยสิ
สั่นเลย
เย็นไง
เขาแช่เย็นไว้ อ้าวช่างอุ้ยทำอะไรนั่น โอ้เตรียมพื้นที่แล้วครับ อยู่ใกล้มีกองฟืนด้วย แน่นอนเลย การก่อไฟมันมีหลายวิธี <laughs> ขุดเป็นหลุมครับ ทำเตาครับช่างอุ้ย เขียงเครื่องนึงไปใส่ก็ช่างหมิง
เอาไว้อยู่
เอาไว้ใส่อยู่เครื่องนึงเอามาน้ำเครื่องนึง
อุ้ยสุดยอดอีหลี
โอ้แบ่งเครื่องตัวนี้ <laughs>
ก็พร้อมทุกแนวหมอแหกแตกกระโปมีเบิด
ตอนลุยอยู่ในโคลนนี่ก็สุดจัด ขึ้นมา ฟัดอาหารสิงโตนี่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันแล้วครับ
เอาละ
ช่างหมิง
ตอนละเมีเนาะ
ฝั่งนี้เตรียมตัวนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ว่าเปิดออกแล้วนะรอบหนึ่งคราวนี้ก็จะเป็นการล้างนะครับ พี่ๆทีมงานเขาจะใช้ น้ำมันเครื่องผสมกับน้ำมันดีเซล ใส่เข้าไป แล้วก็ ทิ้งไว้พักหนึ่ง เดี๋ยวเขาเปิดทิ้งแล้วก็ใส่อันดีเข้าไปแล้วก็ลุยเกี่ยวต่อ ทีมงานเสียคิวจากสุพรรณบุรี หันมาฝั่งนี้ครับฝั่งของอาหารการกิน เป็นไงช่างอุ้ยไม่สบายนี่ ซอยจุได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
ครับ
บ่ฮอดครึ่งชั่วโมงยาวุ่นเริ่มออกฤทธิ์แล้วเด้
นี่ครับ
เป็นบ่
ตับหวาน
นั่นเห็นบ่ตี ยาเฮาได้ผลอีหลี
เฮ้ย
เอายาให้สร้างอุ้ย
โอ้มือฉมังครับ
15 นาทีวุ่นนี่
นอกจาก
ปืดเลยเด้
มีดบ่เข้าใส่
กู้รถกู้เรือ ซ่อมรถซ่อมเรือแล้ว
ขึ้นมุ้ยห้อยแห้งเหยียบคันเร่งมาเฮือน
ก็นี่แหละครับ
เอาอุ้ยกินเหล้าหรือกินเบียร์
ทีมนี้ เขากู้ไม่ใช่กู้แต่รถนะกู้เรือด้วย ประวัติศาสตร์ที่ทำไว้นะเรือ
บ่รับกูแต่หัวใจ
เนี่ยเป็นได
ว่ารับกู้ยังก่อน
บ่รับกูแต่หัวใจ
กับธกสได้กู้บ่
โอ้
<laughs> ธกสกู้
เอากูตลอดทกสกับกูติ
หั
<laughs>
วใจรับกูยากเด้
กูบ่ได้
กินราคาแพง
เนี่ยเป็นได
เดี๋ยวนี้มีผู้สาวไป
บ่
บ่มี โอ้ลูกน้องช่างอุ้ยแต่ละคนนี่ จะโสดหมดทุกคน
ความแปลกอีหลีว่ะ
มีเวลาแบบนี้
บ่มีเวลาให้เขาวันเถาะ
มันเป็นกฎหรือเปล่า เป็นกฎของช่างอุ้ยหรือเปล่าช่างหมิง
แม่นก็ตั้งกฎไว้
ตั้งกฎไว้ว่าใครมาทำงานกับช่างอุ้ยเนี่ย
นี่
ห้ามมีครอบครัวใช่ไหมห้ามมีพันธะ
แม่น แม่นไปไสมาไสยากแล้วว่ะ
อ๋อ คือฮัลโหลรวมพล ก็สามารถจะมาได้
มาเลย แต่มา
โอ้น้ำเดือดแล้วเตาช่างอุ้ย นี่เป็นเตาดินนะครับ
ป่วยอย่างนี้
น้ำเดือดแล้วช่างอุ้ยน้ำเดือดแล้วน้ำจะแห้งแล้ว
ก็คุยลาบ
ได้เวลาลุยแล้วครับเสร็จแล้วครับ แต่พอทางอุ้ย อาหารสิงโต รถเกี่ยวก็เรียบร้อยนะครับลงไปลุยเกี่ยวต่อแล้วนุ่น เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ย เมืองกาฬสินธุ์
คนมากินตับมันเลย
ครับเดี๋ยวลุยฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาลงไปดูรถเกี่ยว
มันจะหน่อย
ลุยนะไม่รู้จะทันหรือเปล่าว่าจะเสร็จก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ